เมื่อคุณพ่อฝรั่งเศสกินสตอครั้งแรกในชีวิตดูหน้าพ่อผมดิพ่อคงคิดว่าเป็นพืชประดับอะนี่แหละสตอของจริงจากภาคใต้ ขั้นตอนแรกเราก็จะสตอมาหั่นก่อนนะโดยการที่เราจะเริ่มจากหั่นก้านมันก่อนแล้วก็ค่อยๆหั่นเพื่อเอาเม็ดมันออกมานี่นะครับเม็ดของมันนะสีเขียวสวยมากๆหั่นออกมาทีละเม็ดแล้วมันจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งถ้าเม็ดไหนมีรูคล้ายไม้จิ้มฟันให้หั่นออกมาดูเลยเพราะว่าอาจจะมีหนอน
นี่นะครับ หั่นออกมาแล้วนะครับมันจะมีเปลือกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับผมแกะออกมาได้เลยเหมือนลอกอะครับแค่ลอกลอกมาแล้วมันจะสวยอย่างนี้เลยคน
หลังจากที่เราแกะสตอเสร็จนะเราจะมาเข้าขั้นตอนการปรุงเลยเริ่มต้นด้วยการวอร์มกระทะการที่ทำอาหารให้ออกมาอร่อยเราต้องควบคุมอุณหภูมิเป็น
โอเคนี่เราจะมาใส่น้ำมันกัน2ช้อนโต๊ะนะ2ตอนที่2นะครับนี่นะครับพริกแกงของเรานะครับผมปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกนะครับผมที่สำคัญลืมไม่ได้เลยคือกะปิจากภาคใต้
ค่อยๆเทส่วนผสมของเราลงไปทั้งหมดเลยก็ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆจนกลิ่นเริ่มหอมแล้วก็อย่าลืมเปิดตัวดูดนะไม่งั้น
แล้ว นะ ต่อมาพระเอกของเรากุ้งครับกุ้งอันนี้กุ้งทะเลนะไม่ใช่กุ้งแม่น้ำกุ้งทะเลไปลงกันเลย เดี๋ยวเรามาคนให้เนื้อมันเข้ากัน นะครับผมจะเติมน้ำลงไปให้มันมีซอสหน่อยเวลาเรากินมันจะได้แบบชุ่มฉ่ำนะ ใส่ไปสักนิดนึง เราจะมาปรุงด้วยน้ำตาลอีกสักนิดนึงนะก็ประมาณช้อนหนึ่งผมนี่ประมาณนี้เลย เพราะชอบกินหวานนะครับสตอใส่ลงไปเลย ปึ๊บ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  นี่เริ่มดูดีแล้วนะเรียบร้อยครับกุ้งผัดสตอเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟคุณพ่อกันคุณพ่อหิวละ ชึบ นี่ กุ้งผัดสตอจากภาคใต้ เสร็จแล้วเราไปเสิร์ฟพ่อฝรั่งเศสนะไปลุยกัน Alors voilà กุ้งผัดสตอ répète กุ้งผัดสตอ
Kong Pat
สตอ
un poteau.
เราให้พ่อชิมก่อนนะ อย่างแรกเดี๋ยวเราให้พ่อชิมกุ้ง
Ah, c'est curieux ça. Alors,
พ่อบอกว่ามันแปลกมากเลยนะสตอ Alors vas-y goûte จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมนะที่กินสตอ
c'est bon, mais c'est un petit peu épicé.
พ่อบอกอร่อยแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงเดี๋ยวผมไปชิมสตอนะ กรึบๆไม่รู้ว่าต้องให้มันเหมือนแบบสุกกว่านี้ไหมเดี๋ยวจริงมันกินดิบได้นะผมไม่ค่อยชินรสชาติเท่าไหร่ Tu approuves ce menu?
Mhm.
อ่ะพ่อ approve.
Oui, oui.
Combien sur 10 เต็ม10ให้เท่าไหร่
Pas.
ให้8เต็ม10โอเค กุ้งผัดสตอ อร่อยมากๆลองไปทำกันดูนะ ใครทำแล้วลองคอมเมนต์บอกว่าผมต้องควรปรับปรุงวิธีไหนควรเพิ่มอะไรบ้าง แต่ผมทำเป็นวิธีของผมนะก็ประมาณนี้
Mhm.